สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ จำได้เปล่า จำได้เปล่ากำลังจะสื่อสารอะไรงงตัวเองจำได้ไหมคะตัดผมมาต้อนรับปีใหม่ต้อนรับปีใหม่เผื่อจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้างโบเลยแบบ เหมือนพลอยเธอมานิดนึงค่ะ
ใช่ไหมครับ
แต่ก็นี่แหละนางเอกไฮโซคนเดิมไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะคะเปลี่ยนแค่ทรงผม เดี๋ยวว่าวันพรุ่งนี้จะทำสีผมสีแดงเชอรี่อะค่ะ ออกชมพูชมพูหน่อยๆเนาะ ตัดผมมา แฟนยังไม่เห็นเลยอะค่ะก็จะให้แฟนดูสักหน่อย กลัวแฟนว่าด้วย จะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ อ๋อรถติดจัง ขับรถไปด้วยร้องเพลงไปด้วยแต่ไม่ต้องกลัวนะโบขับรถปลอดภัยอยู่ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะเดี๋ยวแต่ว่าบอกไปก่อนว่า ถ้าคลิปนี้นะคะได้5 ล้าน อ๋อเอาสิได้5 ล้าน ได้5 ล้านวิวเมื่อไหร่นะคะ โบจะจัด meeting ค่ะ
มาแลกร้าน
ที่มาลดีฟ กาญจนบุรี อย่าไปเมืองนอกเลย ค่าตั๋วเครื่องบินแพงมากอะ แต่ก็ไปแล้วแหละครั้งหนึ่งเดี๋ยวว่าจะไปอีกนะคะ อย่าลืมนะ5 ล้าน คนไหนที่กดไลค์โบกดแชร์โบแสดงความคิดเห็นที่ดีๆอะไรอย่างนี้นะคะ โบจะไปจัด meeting กาญจนบุรีให้นะคะ
ข้ามไปหนึ่งในกล่องข้ามไปหนึ่งในกล่อง
3 วัน 2 คืนเนาะเนาะ ให้สมกับเป็นเอกไฮโซเลยนะคะมาฟังเพลงกันนะคะ
นี่ชมตัวเองนะ
กดไลค์กันเยอะๆนะ เมื่อบ่ายนี้มีผู้หญิงโทรมา เสียงตามสายอ้อนวอนว่า ช่วยเลิกลาจากเธอได้ ไหม ผู้หญิงด้วยกัน ขอร้องให้ฉันเห็นใจ ครอบครัวจะแตกสลายสะอื้นฟูมฟายขอความเมตตา ฉันบอกเขาไปว่าฉันไม่รู้ เสียใจที่ชีวิตคู่ เธอกับเขาต้องเกิดปัญหา วางสายนั่งมา เก็บของรอเธอกลับมา คนแล้วไม่เจตนา ขอพูดคำลา เสร็จแล้วจะไป พอทีได้ไหม นิสัยคู่นอนขาดแคลนหลอกใคร ว่าไม่มีแฟนกับบ้านหลอกแฟนว่าไม่มีใคร ความร้าวรานจบที่ฉันเป็นคนสุดท้าย ไปขอเขาเริ่มต้นใหม่ปล่อยฉันจากไป ด้วยดี เมื่อบ่ายนี้มีผู้หญิงโทรมาบอกรับปากเขาแล้วว่า จะเลิกลาจากเธอวันนี้ ไม่รู้จึงอยู่ เมื่อรู้ต้องไปทันที ให้เธอและเขาโชคดีบาปกรรมวันนี้ใช้ด้วยคำลา ไม่รู้จึงอยู่ เมื่อรู้ต้องไป ทันที ให้เธอและเขาโชคดี จากกันวันนี้ ใช้ด้วยคำลา บ๊ายบายไว้กันนะคะ